สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ กิจกรรมสื่อการสอนเสริมสร้างการเรียนรู้จากพี่สู่น้อง โดยทางกลุ่มเรานะคะ ได้ไปทำการสอนที่โรงเรียนบ้านแหลมแท่นค่ะ ซึ่งได้สอนน้องนะคะทั้งหมด สอง ห้อง สอง วิชา คือน้องป หนึ่งทับหนึ่ง สอนวิชาภาษาไทย และน้องป หนึ่งทับสอง สอนวิชาภาษาอังกฤษ สื่อการเรียนการสอนและกิจกรรมที่เราจะให้น้องๆทำเนี่ย จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะ เริ่มจากน้องๆห้องป หนึ่งทับหนึ่ง สื่อการสอนของเรานะคะ มีชื่อว่า อะไรเอ่ยในทีวี โดยสื่อนี้นะคะ จะมีกล่องทีวีและสระ ซึ่งจะทำการสอนการอ่านพยัญชนะไทยและสระเดี่ยวให้กับน้องๆค่ะ
สอนอะไรนะ สอนอะไรนะ สระอา ห้า เจอกับยอยักษ์ เก่งมากเนี่ยยออายา พี่นับสามแล้วยกนะหนึ่ง สองอย่า หนึ่งสองสาม มา เย้ หนึ่ง สองสาม ไม่ดูไม่ทัน หนึ่ง สอง สาม อ่านี่ นี่ใครนี่ใครนี่สระอะไรนะ สระ สระอ ถูกไหม ไม่ถูก ไม่ถูก สระอ โอเค โอเคอ่ะ เด็กๆคะ อยากเล่นเกมหรือยังคะ แล้วเอา เคมาดูกันว่า อันนี้มันเกมอะไร
เกมบันไดงู ทางกลุ่มของพวกเราได้จัดทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างความสนุกสนานที่สอดแทรกความรู้ให้กับน้องๆ ซึ่งทางกลุ่มเรานะคะ ได้ทำกระดาน การ์ดคำศัพท์ และลูกเต๋า โดยวิธีการเล่นนะคะ เราจะให้น้องๆเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละ สี่ คน และให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มเนี่ยออกมาเลือก และอ่านการ์ดคำศัพท์ที่ตัวเองจับได้ หากอ่านถูก น้องๆก็จะได้ทอยลูกเต๋าเพื่อเดิน เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกคน หากกลุ่มไหนนะคะ เดินถึงเส้นชัยก่อน หรือเดินได้ไกลที่สุด ก็จะเป็นกลุ่มที่ชนะไปค่ะ
หนึ่งคำอ่ะ อ่านให้ถูกนะ โอเค อุ้ย เอ้ย อ่ะไหนโชว์ไหนโชว์ โอเค อ่ะคำนี้คำนี้ เพื่อนๆอย่าช่วยนะ เพราะว่าถ้าเขาชนะเขาได้รางวัลนะ อันนี้เราแข่งกัน พอแอะ พอแอะแพ้ถูกไหมคะ ถูก โอเค งั้นเพื่อนได้ทอยลูกเต๋าอ่ะมาไปอ่ะทอยอ่ะมาทอยลูกเต๋ากันได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งอ่ะเลือกมาตัวหนึ่งอยากได้ตัวไหนคะ อ่ะตัวสีเหลือง
ผมอยากได้สีแดง
อ่าได้
ผมอยากได้สี
โอเค อยู่หนึ่งนะ ไปต่อค่ะ อ่า ไหนดูซิได้คำว่าอะไรเฮ้ย คำนี้ ยากยากไหม ยาก ลูก ลูกอมเคยกินไหมลูกอม ถูกไหมคะ ถูกอ่าโอเค มาครับ อ่าทอยครับ อ่า ได้สี่มองถูกไหมคะ ถูก ว้าว โอเค ทุกคนได้เล่นครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ พี่ก็อยากให้เล่นจนจบเกมแต่ว่าเวลามันไม่พอ เพราะงั้นสีไหน นำสีไหนชนะ สีไหนเยอะสุด สีแดง สีแดงเอางั้นเราให้สีแดงเป็นผู้ชนะไหนสีแดงกลุ่มไหนอันไหนออกมา ดินสอไปคนละแท่ง วันนี้พี่จะให้ดินสอทุกคนเลย เพราะว่าทุกคนตั้งใจเรียนมาก ดีไหม ดีอ่ เอาดินสอแจกน้องๆเลยเพราะว่าวันนี้ทุกคนตั้งใจเรียนมาก เก่งมากอ่ะตบมือให้ตัวเองเลย
ต่อมาจะเป็นน้องๆห้องป หนึ่งทับสอง สื่อการสอนของเรานะคะจะมีอยู่ด้วยกันสองสื่อ เรามาเริ่มกันที่สื่อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ สื่อแรกนะคะ มีชื่อว่า What's in my bag โดยสื่อนี้นะคะ จะมีกระเป๋าและก็อุปกรณ์การเรียนพร้อมกับคำศัพท์ติดไว้ สื่อนี้นะคะเราก็จะสอนให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจคำศัพท์มากยิ่งขึ้นค่ะ
อยากเปิดกระเป๋าพี่ไหม อยากงั้นพูดว่า backpack backpack โอเค เออ
ต่อมาเป็นสื่อที่สอง มีชื่อว่าสนุกกับตัวเลข โดยสื่อนี้นะคะ ก็จะมีฟิวเจอร์บอร์ดที่มีตัวเลขและก็อุปกรณ์การเรียนติดไว้ ซึ่งน้องๆนะคะ ก็จะสามารถทำการติดสลับจำนวนแล้วก็เครื่องเขียนได้เรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะสอนให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจเรื่องการนับจำนวนและการพูดเป็นประโยคค่ะ
M A N Y อ่านว่า many รวมกันนะคะ อ่านว่า how many ค่ะ How many นะคะ แปลว่าจำนวนเท่าไหร่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะรู้จักจำนวนนะคะ เราต้องมารู้จักตัวเลขกันก่อนค่ะ มีใครรู้บ้างคะว่าตัวเลขภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ไม่ใช่แบบเรียกรวมๆขึ้นต้นด้วยตัว N ลูกขึ้นต้นด้วยตัว N Number number มา number แปลว่าตัวเลขนะคะ มา เราจะต้องพูดว่าอย่างไรคะว่าถ้าในกระเป๋าเรามีดินสออยู่ในกระเป๋าสองชิ้น How many in the bag? โอเค ตอนนี้เรามีเรามีของอยู่ในกระเป๋ากี่เท่าไหร่คะสอง
สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า I have two pencil in the bag แปลว่าพี่มีกระเป๋า พี่มีดินสออยู่ในกระเป๋าสองชิ้นโอเค
ลองพูดตามพี่นุ๊กเมื่อกี้นะคะ
I I have have two two pencil pencil in in the in bag
ต่อมานะคะเราก็จะให้น้องๆทำกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมของเรานะคะมีชื่อว่า TikTok มีเครื่องเขียนอยู่กี่ชิ้น ทางกลุ่มของพวกเรานะคะได้จัดทำกิจกรรมนี้ขึ้น ก็เพื่อสร้างความสนุกสนานและก็อยากให้น้องๆนะคะมีความสามัคคีกันค่ะ ซึ่งทางกลุ่มเรานะคะก็ได้ทำอุปกรณ์การเรียนไว้หลายๆชิ้น แบบไม่มีคำศัพท์ติดกำกับไว้ค่ะ โดยวิธีการเล่นนะคะ เราก็จะให้น้องๆเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มและให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มนะคะออกมาเล่น ซึ่งพี่ๆนะคะก็จะทำการพูดโจทย์ให้น้องๆฟัง และน้องๆเนี่ยก็ต้องหยิบอุปกรณ์การเรียนให้ครบ แล้วก็ถูกต้องตามที่พี่กำหนดให้ค่ะ ซึ่งตัวแทนจากกลุ่มไหนนะคะ หยิบได้รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องเนี่ยก็จะได้คะแนนไปค่ะ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกคน กลุ่มไหนได้คะแนนเยอะกว่า ก็จะเป็นกลุ่มที่ชนะไปค่ะ
I have a ruler and two eraser.
อันนี้ก็จะยากแบบสุดๆมันยาวมาก
แบบขั้นแม็กเลย
ฟังโจทย์ดีๆนะ
ตั้งใจฟังนะ
I have one bag, one pencil, one book, one ruler, one pen and one pencil case ค่ะ
Pen one pencil ค่ะ
จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ทางกลุ่มพวกเราเนี่ยก็ได้เรียนรู้พัฒนาการในวัยของน้องๆนะคะ ว่าตรงกับพัฒนาการที่เราได้เรียนไปหรือไม่ ซึ่งผลที่ได้จากการสังเกตนะคะทำให้เห็นว่าเด็กๆแต่ละคนนะคะ มีพัฒนาการในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปค่ะ บางคนก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนบางคนก็ ต้องมีการสอนซ้ำๆนะคะ ถึงจะเกิดการเรียนรู้แล้วก็การจำค่ะ และก็สื่อที่เรานำไปสอนในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถทำให้น้องๆเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็สนใจในการเรียนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางกลุ่มพวกเราเนี่ยก็ได้เสริมสร้างทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น และก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับวันนี้ทางกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ